ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาให้
รถแม่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม รถอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเรากระเป๋ากันนะ
จะไปเอาโค้ดอ่ะ
ยืนต้อนรับฉันแล้วจะดอกนี่เหรอ
ตรงนี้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 
แก้วขำลืมไปจับต้องนะ
ลืมแม่ก็จับมือ เจอกันลูกเมื่อวานไม่น่าจะเจอ
ใช่ไม่ได้
นางสาวไทยเวอร์
สวยงาม
สวยงาม สวยสวย ไม่หอมนะคะไม่หอมนะ
ไม่ก่อน แก้มนะคะไม่หอมแก้มมาแล้วมาแล้ว ไม่หอมแก้มนะคะ
แม่จะชนนี่อีกนะ อันนี้ไม่ชนรูปปั้นชนกันเองแล้ว ทางไหนลูก
ดูแลช้าสิลูก แม่ขา
โดดลงเลยเครียดแล้วโดดน้ำด้วย
โดดเลย
เริ่มเครียดแล้ว
ยาว
เดี๋ยวจะเก็บ
เออสคริปต์เลยนะ
คุยกับแม่คุยกับเพื่อน
อยู่ทะเลาะทะเลาะกับโค้ชอยู่
โอเค
คนดังมาหลบคนดังมา
ไอ้นี่ไว้ลืมสายชาร์จไว้
กลับมาไง
ไม่น่าถาม
อะไรนะเมื่อกี้อ่ะร้องเพลงว่าอะไรนะคนดังเลยนะ
ไม่ใช่ตรงนี้ได้
ได้
ของวันเกิดรอส่งอยู่
นึกว่าไม่ให้เจ้าของวันเกิดไม่มาไม่ใช่เอาไปเจอสิเขาตามไปเจอเราจับมือ
สวัสดีครับป๋า
อ้าว ป๋าไหน ป๋าตาย
ป๋าขา
ป๋าอันหรือป๋าตาย
ป๋าตาย
ต่อแถวตัวเองจะถ่ายไงไม่ถ่ายแล้วมาให้ต่อแถวทำไม
ขึ้นรถให้เซลฟี่ได้
โบกมือโบกมือลาโบกมือลาเหรอ จับใส่แล้ว จับจนไม่นอนเลยวันนี้
ไม่นอนนอน
จับมือนี่ไงจับใส่นิ้วนิ้วใส่แล้ว
หมดนะ
อันนี้ เอฟ ซี มาใหม่นะคะเนี่ยแอบติดตามไรอัน
ไปไปไป
ครับเอาป๋าแป๊บนึงวันดูที แม่อยู่ห่างแล้วเกิน ได้แล้วน่ะหนึ่งสองสาม โอเคสิบลูก
สว่างไหมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายเลยอะไรหล่น
เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
สวัสดีค่ะอ่าอันอันถ่ายกับป้าป้าแหม่ม โอเคแล้วเจอกัน
ได้ไปแล้วได้ไปแล้วไหนพออยู่ไหน หนูจะเรียกค่าไถ่อยู่เนี่ย แสดงว่าวิ่งกลับไปเอา
ไปเลยป้าเชื่อไหมว่า
ทิ้งไปที่จับมือระวังระวังเดี๋ยวโดนรถ
ไม่ต้องจับเดี๋ยวโดนรถ
ไปเจอเจอหนูครั้งแรกลูก
รอนะสมุนไพรเรียน
จะเป็นลมวันนั้นไม่ได้งั้นอันแม่บอกว่าไม่ส่งอันนอนไม่หลับใช่ไหม เป็นเอกลักษณ์ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ส่งแล้วก็ไม่จบบริบูรณ์นะ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยลูก
มีคนยืน
บาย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 
มีคนบายบาย
ปลอดภัยครับลูก
สิบเก้าเจอกันนะคะ
โอ้ยอัดกัน
อันพี่ยิงแล้วหนูยกมือได้ไหมพี่ยิงแล้วหนูยกมือหนึ่งสองสามปิ้วพี่ยิงก่อนสิหนึ่งสองสามปิ้ว อะไรวะ ไอ้อันก็ทำตามได้
mini heart mini heart สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ